ค่ะปิดท้ายกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะ จังหวัดเชียงรายจัดเสวนาลิลิตพายัพรำลึก ฉลอง 120 ปีรัชกาลที่ 6 และ 100 ปีรัชกาลที่ 7 เสด็จเยือนถ้ำพระ ที่โบราณสถานถ้ำพระตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย จัดกิจกรรมเสวนาลิลิตพายัพรำลึก รำลึกวาระครบรอบ 120 ปี การเสด็จประพาสถ้ำพระของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และ 100 ปีการเสด็จประพาสของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 โดยมีนายนครพงษ์น้อย ผู้อำนวยการอุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวงเปิดกิจกรรม
โบราณสถานถ้ำพระเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านป่าอ้อ ตำบลแม่ยาว ริมแม่น้ำกก มีลักษณะเป็นภูเขาหินสูงราว 800 เมตร ภายในถ้ำประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ และมีหินงอกหินย้อยที่สวยงามครับ สถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่เสด็จประพาสของทั้งรัชกาลที่ 6 เมื่อปี 2448 และรัชกาลที่ 7 เมื่อปี 2469 โดยกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนไว้เป็นโบราณสถานของชาติ และในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปี ถ้ำพระยังเป็นสถานที่จัดงานประเพณีสรงน้ำพระ ซึ่งมีประชาชนและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากด้วยนะครับ ใครที่ไปเที่ยวเชียงรายก็สามารถไปเที่ยวชมความงดงามของโบราณสถานถ้ำพระแห่งนี้ได้นะครับ จากในภาพคือสวยงาม